สวัสดีค่ะทุกคนแพรว่ามาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนคลิปนี้แพรจะมาบอกข่าวทุกคนเนาะสำหรับ พี่ๆที่ได้รับรางวัลจากช่องปาจานีน่าเนาะของที่ระลึก5ท่าน แต่ มันมีเรื่องราวที่ ไอ้นี่อยู่นิดนึงคือตอนนี้แพรได้ที่อยู่มาแค่3คนเนาะอยู่เลยแล้วอีก2คนน่ะแพรก็ได้คอมเมนต์ไปบอกเขาใต้คอมเมนต์แล้วอะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็ยังไม่ได้ ติดต่อแพรมาเนาะ ก็เหลือเดี๋ยวแพรดูก่อนเหลือใคร2คนที่ ยังไม่ได้ติดต่อแพรมาเหลืออีก2คน พี่บังออนได้แล้วเนาะ พี่กาญจนาได้ กาญจนาได้แล้วแล้วก็ มดไลฟ์อินนิวซีแลนด์เนี่ยเพ่ก็ได้แล้วเหลือพี่สิรินภาเนาะ สิริโอ้ยมันแสงสิรินภา แล้วก็ เดี๋ยวไปลดแสงแป๊บหนึ่ง แอปพลิเคชัน นี่เนาะเห็นไหม มันเห็นชื่อไหมอ่ะ เชื่อพี่สิรินภานี่แหละ ภัทรคาวินเนาะสิรินภาภัทรคาวินแล้วก็ พี่คนเนี่ยชื่อแดงหรือชื่อดองนงครานเนาะใช่ไหมเนี่ย คนนี้เด้อ ที่เหลืออีก2คนกรุณาแบบว่าติดต่อแพรมาด้วยเด้อแพรจะได้ส่งของไปให้เนาะทุกคน เหลืออีก2คนที่ยังไม่ได้เดี๋ยวแพรจะเม่นเขียนชื่อไว้ใต้คลิปแล้วกันคนที่เหลืออีก2คนที่ยังแพรยังไม่ได้ที่อยู่เนาะแต่อีก3คนน่ะแพรจะบอกว่า พี่ พี่บังออนเนาะที่ให้ที่อยู่แพรมาแล้วพี่บังออนมงคลมณีแล้วก็พี่กาญจนาเนาะแล้วก็ มด Life in New Zealand แพรส่งของไปให้แล้ววันนี้ ในวันพฤหัสที่ 7 มีนาคมเนาะคือแพรให้น้องสาวแพรที่อยู่เมืองไทยอ่ะไปส่งให้แล้วเรียบร้อยแล้วนางก็อัดวิดีโอน้องพลอยเนาะนางก็อัดวิดีโอแล้วนางก็ส่งมาให้แพรเนี่ย เดี๋ยวจบจากแพรพูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็ไปดูว่า นางอัดแล้วก็กล่องใหญ่มากนางใส่อะไรลงไปบ้างเนาะ <laughs> นั่นแหละก็เป็นของที่ระลึกแล้วก็ของฝากเล็กๆน้อยๆจากโคราชเนาะโคราชบ้านเองนี่แหละทุกคน ก็อยากให้มันก็ไม่ได้มีค่าอะไรแบบว่าแพงอะไรมากมายเนาะแต่ว่าแพ้ก็อยากให้เป็น แทนคำขอบคุณจากแพ้ก็แล้วกันที่ อุตส่าห์สละเวลาเสียสละเวลาเข้ามาดูวิดีโอดูคลิปของแพรเนาะที่อุตส่าห์มาเป็นกำลังใจให้แพรมาเขียนคอมเมนต์ดีๆมา คอยกดติดตามมาคอยกดไลค์ให้อะไรเงี้ยมันคือ พี่ๆทำให้แพรมีความสุขแพรก็อยากจะคืนความสุขให้พี่ๆทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันทำให้ตอนนี้แพรจะไปแจกทุกคนมันก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะก็นั่นแหละแพรก็เลย จับฉลากอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละก็ได้มา5คนเนาะแต่ตอนเนี้ยแพรส่งไปแล้ว3คนเนาะแพรจะรออีกสัก2อาทิตย์เนาะแพรให้เวลาอีก2อาทิตย์เนาะ พี่สิรินภาแล้วก็พี่ อีกคนนึงเดี๋ยวแพรจะเขียนชื่อไว้ข้างล่างเลย ใต้คลิปเนาะว่า2คนเนี่ยให้ติดต่อไปส่งที่อยู่ให้แพรเนาะเดี๋ยวแพรจะส่งไปให้ ถ้าอีก2อาทิตย์ยังไม่ได้ แพรจะสุ่มแจกด้วยตัวเองอีก2รางวัลเนาะ ก็นั่นแหละพระก็จะเป็นพระองค์เล็กๆที่แบบว่าติดเข็มกัดได้ติดเข็มกัดกระเสือได้หรือว่าจะเป็นห้อยแฟนก็สอยคออะไรเงี้ยก็นั่นแหละเป็นแล้วก็มีคาถาบูชาใส่ไปในซองด้วยแล้วก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆจากแพรนั่นแหละทุกคน แพรก็ ไม่มีอะไรจะพูดเนาะก็ไปดูคลิปกันละกันดูคลิปที่น้องพลอยแพ็คของแล้วก็มีรูปที่แพรส่งของแพรบอกแล้วว่าแพรบอกว่าแพรแจกแพรก็คือแพรแจกจริงเนาะแพรให้จริง นั่นแหละแพรก็ให้ ทุกคนแล้วก็แพรก็จะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทั้ง ตอนนี้ 6,650 ผู้ติดตามเนาะแพรขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แพรเนาะอันนี้ก็คือ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่แพรอยากจะคืนให้ทุกคนโอเคไปดูคลิปน้องพลอยเลยจ้าที่น้องพลอยแพ็คของเนาะไปดูเลย
ค่ะ วันนี้เราจะมา นี่เนาะ พระทันใจ ของผู้ที่ได้รับรางวัลจากช่อง Pajanina Channel เนาะ วันนี้พลอยก็จะมาแพ็ค แพ็คพระทันใจให้ พี่ๆน้องๆทุกคน ส่งไปให้ผู้โชคดีเนาะโอเค ในซองนี่พลอยจะใส่พระเนาะ และพลอยจะส่งใส่กล่องนี่เพราะว่า ก็จะมี ของฝากอย่างอื่นด้วยเนาะ ก็จะเป็นพระใส่ซองนี่เดี๋ยวพลอยจะส่งเข้าไปใส่เข้าไปด้านในเนาะ อันนี้พลอยเขียนชื่อไว้เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็จะมีอันนี้ให้ด้วยนะ คาถาบูชาเทพทันใจนี่เนาะ นี่เนาะ อันนี้พลอยจะใส่เข้าไปด้วยใส่ลงไปในซองนี่แหละ ในซองนี่มันเป็นซอง เขาเรียกว่าอะไรนะกันกระแทกเนาะ มันเพราะว่า เนี่ยอยู่ข้างนอกด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นเคลือบแก้วมันจะเป็นแก้วโอเคใส่ลงไปแล้ว ใส่แล้วนะ นั่นไงอ๋อนี่ไง โอเค โอเคค่ะนี่หนึ่งซอง ก็ทั้งหมด ก็จะได้เหมือนกันหมดทุกคนเนาะไม่มีใครได้มากได้น้อยก็ทุกคนเท่ากันหมดทุกคนนะคะเนาะ อันนี้จะได้แผ่นใหญ่หน่อยเพราะว่าแผ่นน้อยมันหมด โอเคค่ะ โอเค อันนี้กล่องแรกเนาะ กล่องแรกจะเป็นของพี่บังออนมงคลมณีเนาะส่งไปจังหวัดพิจิตรโอเค อันนี้ใส่ไปหนึ่ง แล้วก็จะมี ของฝากจากโคราชเนาะจะเป็นผัดหมี่โคราช อันนี้จะเป็นผัดหมี่โคราชอันนี้สูตรบ้านตะคุ อันนี้จะเป็นสูตรต้นตำรับของโคราชเลย โอเคสองห่อใส่ลงไป เรียบร้อยค่ะ ปิดเนาะ แพ็คไข่อย่างดีนะคะเนาะ เพราะว่าพลอยก็กลัว องค์เทพจะแตก โอเค อีกรอบนึง โอเคค่ะอันนี้เสร็จแล้วหนึ่งคนเนาะอันนี้ของพี่บังออนเสร็จแล้ว ต่อไป อันต่อไปกล่องนี้จะเป็นของคุณพี่เข็มอับสรชัดเจนกิจเนาะอันนี้ไปราชบุรี หนึ่งห่อ สองห่อโอเคนะคะเนาะ โอเคค่ะอันนี้เสร็จแล้วนะของคุณพี่เข็มอับสร